ขอโทษนะคะ ของพวกนี้หนูไม่เอาแล้วได้ไหมคะ
อะไรนะครับ อาหารเนี่ยทำเสร็จครบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคุณมาบอกว่าไม่เอาแล้วเนี่ยนะ
งั้นเปลี่ยนอะไรที่มันดูถูกลงกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ก็อาหารเขาทำมาแล้วอะครับ คุณคิดว่ามันเปลี่ยนได้ไหมล่ะ
เฟิร์ส ไหนเธอบอกว่าเธอจะเลี้ยงเราไง เราก็บอกเธอแล้วนี่ว่าถ้ามันแพงอ่ะ เดี๋ยวเราหารกันก็ได้อ่ะ
งั้นก็ได้
โอเคครับ
เฟิร์ส ฉันอยากกินร้านเนี้ยแหละ เธอบอกว่าเธอจะเลี้ยงข้าวเรามื้อหนึ่งใช่ไหม เนี่ยแหละ เราอยากกินร้านนี้
เฟิร์น แต่เราว่าเปลี่ยนร้านเถอะนะ ร้านมันดูแพงแน่ๆเลยอะ
เฟิร์ส มันไม่แพงหรอก แกเชื่อฉันสิ ฉันน่ะมากินกับที่บ้านบ่อย
แต่เรากำลังเก็บเงินอยู่นะ
นี่เฟิร์ส เธอบอกว่าเธอจะเลี้ยงอะ ถ้าเธอพูดแล้วเธอทำไม่ได้อะวันหลังเธออย่าพูดนะ
ก็ได้เฟิร์น เรากินที่นี่กันก็ได้ แต่ว่าเฟิร์นต้องช่วยเราประหยัดนะ
ได้สิ งั้นเอางี้ก็แล้วกัน ถ้ามันแพงมากเกินไปอ่ะ เดี๋ยวฉันช่วยหาร
อืม โอเคเลย
งั้นฉันไปก่อนนะ
อืม ฮัลโหลค่ะ
เงินที่พี่โอนไป อย่าลืมเอาไปซื้อของให้แม่นะ
ได้ค่ะ เงินที่พี่โอนมาหนูกดออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวหนูเอาไปซื้อรองเท้าเพื่อสุขภาพให้แม่นะ ได้ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากเลยนะเฟิร์ส เราอิ่มแล้วว่าคิดเงินกันเถอะนะ
อืม ได้สิ
พี่คะ คิดเงินหน่อยค่ะ
ทั้งหมด 2,560 บาทค่ะ
เออเฟิร์น เราเงินไม่พออ่ะ ช่วยโอนให้หน่อยได้ไหม
เออเฟิร์ส พอดีว่าโทรศัพท์เราแบตหมดอ่ะ เออ เธอเพิ่งกดเงินสดมานี่ เธอออกไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นะ เงินนั้นเราไว้ซื้อของให้แม่ เราใช้ไม่ได้
เฟิร์ส เธอจะซื้อให้แม่เธอทำไม ตอนนี้เงินนั้นน่ะ มันอยู่ที่เธอนะ
ไม่ได้หรอก
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เธอก็เอาเงินนั้นน่ะออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอกลับบ้านน่ะเราคืนให้
สรุปจะชำระเงินแบบไหนดีคะ
คุณไปทำงานเถอะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเอง
ค่ะคุณก๊อฟ
นี่ค่ะ
เงินของคุณนี่พอเหรอครับ
อะไรนะคะ
ถ้าคุณจ่ายค่าอาหารมื้อเนี้ย คุณจะมีเงินพอไปซื้อรองเท้าเพื่อสุขภาพให้แม่ไหมครับ
นี่ คุณรู้ได้ไงคะ
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกครับว่าผมรู้มาได้ยังไง เอาเป็นว่า ค่าอาหารมื้อนี้ผมไม่คิดเงินแล้วกัน
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่าคุณเนี่ยดูมีความกตัญญูดีนะครับ มื้อเนี้ยผมเลี้ยง นี่คุณครับ ถ้าคุณอยู่ในสังคมที่ต้องทำให้คุณลำบากใจเนี่ย ผมว่า คุณอย่าฝืนเอาตัวเองไปอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนแท้เนี่ย เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย เวลาที่คุณได้อยู่ใกล้ๆ ส่วนคุณ ไหนล่ะครับ มือถือแบตหมดไม่ใช่หรอ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ด้วยฮะ
เดี๋ยวก่อนครับ ไหนๆแล้วเนี่ยมือถือของคุณแบตก็ไม่ได้หมดแล้วเนี่ย มื้อเนี้ย ผมเลี้ยงแค่เขานะครับ ส่วนคุณเนี่ย รบกวนไปจ่ายค่าอาหาร ที่เคาน์เตอร์ข้างล่างด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมว่าคุณรีบไปเถอะนะครับ เดี๋ยวร้านรองเท้าจะปิดเอา
จริงด้วย
เดี๋ยวก่อนครับ ส่วนนี่เงินของคุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จงอย่าเข้าไปอยู่ในวงกลม ที่ทำให้เราลำบาก แต่จงอยู่ในวงกลม ที่ทำให้เราสบายใจ